ไม่
ตำรวจก็ไม่หรอก
ใส่ ตามมัน ใส่เงินบาทเก่า
อ๋อไอ้นี่หมู่นี่มันเป็นอันนี้ตาไม่ดอก
แม่นบ่พี่ตัวนั้นแม่นบ่นั่น
แม่นอยู่อ่ะ เอาขึ้นขั้นไหนล่ะ ขึ้นขั้นไหนล่ะ
ไปขั้นไหนก็ได้เพราะว่ารถ
ขั้นไหนไปแน่นี่ขั้นนี้ไปว่าดิขั้นดำ
ขั้นไหนไปว่าขึ้นขั้นนั้นล่ะ
ขั้นนี้ไปว่าดิ ขั้นไหนสิไปแน่นี่
ว่ารถบ่บ่ต้องไปหลายมันจะได้หรอ
จังหวะล่ะ
เอาคันไหนไปพี่
ขั้นไหน เลื่อนรถเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปไงแล้ว
นี่ไงสิบเอ็ดศูนย์หก นี่ไงมันกระเทาะออกเห็นไหม นี่ไงเห็นไหม นี่ไงเห็นไหม สิบเอ็ดศูนย์หกเห็นไหมเขตแดนไทยเนี่ยเขตแดนไทยกัมพูชานี่ไงกัมพูชา นี่ไงกัมพูชา เขตแดนไทยเนี่ยกัมพูชาชัดเจนไหม
ตีออก
เนี่ย
สกัดออกแล้ว
สกัดออกถอยถอยถอยไปสิ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้กล้องของนั้นนะอันเนี้ยเนี่ยเทียบกันเลย เห็นไหมครับนะเห็นไหมเขตแดนไทยกัมพูชา
สิบเอ็ดศูนย์สิบเอ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ด สิบเอ็ด
สิบเอ็ดศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เจ็ดตรงกันไหม
ตรงกัน
ครับครับครับ
นี่มันเขียนว่าเขตแดนไทยกัมพูชา โดนโดนท่อออกไปแล้ว
ครับครับครับ
เนี่ยเวลามันยิงมา มันยิงเครื่องมันยิงมา มันยิงไปนี่เลยนะ
ยิงพิกัด
ยิง
พิกัดก่อน
gps เท่าไหร่ปักซ้ายเท่าไหร่เดินหน้าเท่าไหร่ตัวเลยนี่
นี่นะอันนี้ตามเอกสารนะ แล้วดูนี่นี่ของจริงเลยนะอ่าอันนี้ของจริงเห็นไหม เห็นไหมครับนะเขตแดนไทยกัมพูชาถูกสกัดออก แล้วก็เป็นเป็นหลักหมุดนะ gps นะครับ gps ของกรมแผนที่ทหาร
ครับ
นะครับ gps ของกรมแผนที่ทหาร
ครับ
หมดแดงน้ำเงินไม่ใช่
ใช่หรือเปล่า
มันว่าไม่ใช่เมื่อเช้ามันมาบอกว่าเป็นหมุดแดงนะ
ขุดได้ไหม ใช่หรือเปล่า
ตามเอกสารมันก็เป็นตัวนี้
ก็นี่
ตามเอกสาร
เขตแดนไทยกัมพูชานี่เห็น
มันต้องมีเอกสารก่อนถึงจะเป็นตัวจริงอ่ะ
นะอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับทุกคนเป็นสักขีพยานนะ
ครับศูนย์หก
หนึ่ง สิบเอ็ดทับศูนย์หก
สิบเอ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ด
นะครับตรงกันนะครับ
กันอันนี้เขตแดนไทยกัมพูชา
ตรงกันนะครับ
ตรงกัน
อันนี้นะเขตแดนไทยกัมพูชาตรงกันเลยนะครับ
อันนี้ไทยอันนี้กัมพูชา
อันนี้เราไม่ได้ทำเองนะ
จากบ้านผมมาเจ็ดร้อยเมตร
เขาฟาดสมองไปครึ่งหนึ่ง
ผมเป็นที่ทหารแล้วก็ ตา
ได้ตรงนี้แหละที่มันจะสะท้อนไปยัง ดาวเทียม อ่ะ ปีเตอร์มา
ทำการ
ปีเตอร์อยู่คันไหนอ่ะ ปีเตอร์อยู่คันนี้คันนี้ โยนี่คันที่สอง
เออเดี๋ยวเราวางกาดไว้เลยไปวางกาดไว้
ดูรอบๆเลย
ไปวางกาดไว้
เอ้
เข้ามา
อาทิตย์
ไม่ไม่ใช่พวกเรา
อาทิตย์กลับรถ
วางกาดไว้เลยครับไป
นี่
หัวท้ายเลย ไปกลับรถไป
โตแบตบ่ได้เพราะข้าวเดี๋ยวสมัยหนึ่งไปใส่
เดี๋ยวเอาอินเตอร์ลงมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเราไปกลับมากลับหัวมารถทุกคันกลับหัวไปเลยก็ได้นะครับรถทุกคันให้กลับหัวไปเลยก็ได้
โอ้นี่เหรอ
นี่นะ
ครับข้างบน
มันทำนานยัง
จริงๆแล้วเขตแดนนี่มันนานแล้วไงแต่ว่ามันสกัดเขตแดนได้
นั่นบอกของแข็งแรงดิ เอาเลยนะครับ
ขาจะดมกล้อง
โอ้ยทุกคนดอกง่ายๆแต่ของหมู่บ้านแต่ว่า
ไม่ยาก ระวังกล้องนะกล้องมันจะถูกกล้องนะฝั่งนู้นนะ
สาวกล้องออกมา
กระจายไปไกลๆ
ไม่ต้องกลัวนะเอากล้องเดี๋ยวพี่
มันติดมันติดมันติดขอบปูน
เออเดี๋ยวกล้องเสียไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวผัดกันขุดบ้างก็ได้จะได้มีส่วนร่วม
ผัดกันนะครับใครจะมาเปลี่ยนได้นะครับมามามาจะได้มีชื่อ
ไอ้ด้านนึงอ่ะเหลืออีกด้านนึงอ่ะใครอ่ะ
ได้มีภาพ
เหลืออีกด้านที่เหลือน่ะ นั่นแหละ
เปิดครับ
ประวัติศาสตร์ที่
มันจะแข็งได้หนิ
แข็งนะครับตรงนี้
ตอนที่ผมมาถ่ายรูปแถวนี้ไม่เห็นเลย ไม่ดูแสดงว่าเมื่อห้าหกปีก่อน ห้าหกปีก่อน
เมื่อกี้เราถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะนะว่าเรามาถึงเนี่ยเราไม่ได้ไปสกัดอะไรเลยนะมีคนมาสกัด
โอ้ยอย่าถูกอย่าถูกอย่าถูกฮะอย่าถูกบนนะ ใช่ถูกบน
เป็นฐานปูนหรือมั้งนี่
ถึงแล้วมั้งครับนี่ถึงแล้วมั้งนี่
เราจะไปเกิน
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาเลยเลยเลย เดี๋ยวได้วางขวาง
ขยับแล้วขยับแล้วขยับ
ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
นี่ไปร่วงเลยฝั่งนี้ข้างๆเลย
อ่า
จะเทปูน
เทเทข้างล่างเท ข้างล่างเทปูนนิดหน่อย
แล้วตอนที่มันมาปักนี่มันจะบอกคนไทยว่าไงมันมาปักเพื่ออะไร
ไม่มันก็หลอกว่าเป็นที่เป็นที่ทหารไง
มันก็บอกเป็นแผนที่ทหารนะ
ที่ทหารไง
ดูรหัส ดูรหัสของมันนี่นี่ไงรหัส
ที่เป็นตรงที่ทหารเนี่ยไม่เขียนว่าที่ทหารนะตรงตรงเหลือง
กรมแผนที่ทหาร
ข้างล่างมันไม่ได้
เอางัดเลยงัดเลยเอาลงมาแล้ว งัดทางผิดนะ
เดี๋ยวนี้เลยเอาขาลงเลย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสามคนสามคนไป
ไหนรถคันไหนรถคันไหนไม่รู้
จับข้างล่างเอาขึ้นมาก่อน
เอาไม่ต้องมาคันเลย
ทิ้งแม่งน้ำได้ไหม
ใส่รถคันไหนกระบะ
เอาคันไหน
เดี๋ยวมีอยู่คันว่างๆมีรถคันดำนี่กับว่าง
อ้าวโอเคโอเค
นี่นะ
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ นี่อย่ามาเทียบกันเลยอ่ะ
อ่าใช่ใช่
นะมาเทียบกันเลย นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเขตแดนไทยกัมพูชานะฮะนี่ยังเป็นกัมพูชาอยู่นะ นะหลักหมุดนี่นะกรมแผนที่ทหาร gps นะครับเหมือนกัน สิบเอ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ตรงกัน นะครับ เห็นไหมครับ
คือมันกลบเกลื่อน
คนอื่นอย่าเพิ่งยุ่งเขตแดนไทยเนี่ยเนี่ยไทยเนี่ยเห็นไหมสระไอทอทอทหารอยู่ยอยักษ์ยังอยู่เลยนี่กัมพูชา
ครับ
คราวนี้เชื่อหรือยังครับว่านี่คือหลักหมุดเขตแดนไทยกัมพูชาเชื่อหรือยังครับ
เชื่อครับ
เราไม่ใช่ว่ามา ทำกันเองนะครับ นะนี่หลักฐานที่เขาถ่ายรูปเอาไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ แล้วก็เข้ามาจากเขตแดนไทยกัมพูชาจริงๆ สิบสองจุดห้า กิโลครับ
โอ้โห
ครับนะกินแดนเข้ามาในดินแดนไทย สิบสองจุดห้า กิโลครับ
มันอยู่แบบบ้านกวด อยู่แบบ อำเภอบ้านกวดเลย
ขีดเส้นตรงนี้มันกินเข้าไปกินเหมือนกี่แสนไร่เนี่ย
มันล้านไร่ จากตรงนี้ถึงจังหวัดตากตาก
แต่ว่า
นี่นี่นี่อยู่นี่ เห็นไหมกินเข้ามาในดินแดนแดนไทยขนาดนี้เลยครับนี่ เห็นไหมครับนะเนี่ย เขตแดนเดิมอยู่นี่ ตามหลักสันปันน้ำนี่ฮะตอนนี้หมุดที่เราไปถอนมาเนี่ยมันกินเข้ามาถึงดินแดนไทยนี่ สิบสองจุดห้า กิโล
โอ้โหหมดเลยบ้านกวดอะ
นี่นะครับเห็นไหมอำเภอบ้านกวดทั้งหมดเลย นะครับถ้าเขาลากเส้นหมายอำเภอบ้านกวดเป็นของเขาทั้งอำเภอเลย
จริงๆ
นี่มันเขียนว่ากรมไปที่ทหารแล้วทหารทหารของเราร่วมมือด้วย
เขาเขาคนไทย
ทหารของเราร่วมมือใช่ไงใช่ไหมกรมไปที่ทหารของเราเนี่ยแม่งเหี้ยร่วมมือกับมัน
วันที่เท่าไหร่
เออแมวเนี่ยอย่าพูดคำหยาบนะ
เอ็ด เดือน